ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับ สูตรวัดใจ2ตัวเด่นโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องครับของงวดประจำวันที่11นะครับเดือน7นะครับพี่น้อง ครับผมแต่ก่อนเราสิไปรับชมของวันที่17นะครับเราก็มาสรุปผล ของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเนาะของวันที่10นะครับ ครับผมก็ก่อนสิไป รับชมผลเมื่อวานนี้นะครับกับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะ นะครับบ่าวหลองก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องลงซาจักหน่อยนึงครับหากระตื่นนอนครับพี่น้อง <laughs> นะครับบ่าวหลองก็ออกกะมานะครับหากระตื่นนอนนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะผลของเมื่อวานนี้นะครับฮานอยพิเศษออก361กับ39นะครับ แล้วก็ปกติออก59402นะครับ VIP ออก530กับ20นะครับ บ่าวหลองกาให้เด่น6กับเด่น3เนาะฟัน3นะครับ กาใน พิเศษกาเข้า ตัวเด่นนะครับเด่น3เด่น6นะครับพี่น้อง แล้วก็2คู่ก็มาเข้า39นะครับพี่น้อง39ตรงๆเลยนะครับ39ตรงๆเลยเนาะนะครับ ส่วน เด่น6นะครับพี่น้องบ่ลองบ่ข้ามพี่น้องเอ้ยข้ามนะครับให้62 63 64 68 69นะครับ61บ่มีนะครับพี่น้องกะหลุดไปเนาะนะครับ เฉียดฉิวเฉียดฉิวครับผม ส่วนผลของ ไอ้ฮานอยปกตินะครับ594กับ02นะครับ594กับ02ตรงนี้กะ หลุดไปนะครับหลุดไปเนาะบ่มีนะครับ เพราะว่าบ่ลองให้เด่น6กับเด่นเด่น3นะครับเนาะก็หลุดไป นะครับ ทีนี้ฮะไอ้นอย VIP 530กับ20นะครับ20นี่ก็ หลุดไปนะครับพี่น้องมาเข้าตรงๆก็คือ30เนาะ นี่ครับ30นะครับผม ก็เข้าตรงๆไปเลยนะครับ ก็สรุปกับเมื่อวานนี้ก็สูตรนี้ก็เข้า2น้อยนะครับพิเศษกับ VIP นะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับ39กับ30ตรงๆเลยนะครับส่วน6นี่เข้าแต่เด่นนะครับพี่น้องเข้าแต่เด่นบ่ลอง จับคู่ข้ามนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมของวันที่11กันเลยนะครับเนาะ รับชมของวันที่11เลยนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น เด่น 1 เด่น 2 นะครับ ฟัน 1 นะครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้บ่หลองมัก 1 แฮงนะครับ 1 1 น่าจะมานะครับ ส่วนตัวเด่นจับคู่นะครับ 1 นะครับ ก็มี 10 12 13 นะครับ 17 18 นะครับผม ส่วนตัวเด่น 2 นะครับ เด่น 2 ก็จะมี 20 23 นะครับ 25 27 แล้วก็ 28 นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวบ่หลองก็จับให้เช่นเคยครับ 210 นะครับ แล้วก็ 1125 นะครับ แล้วก็ 802 นะครับเนาะ นะครับผม ก็ย้ำเด้อครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็มีหลุดมีเข้านะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ นำเสนอตัวเลขนะครับพี่น้องเนาะ มักก็แคปหน้าจอไว้นะครับ บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ส่วนตัวเด่นที่บ่หลองชอบนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับผมเนาะ ความชอบส่วนตัวก็จะมี 10 นะครับ มี 10 แล้วก็ 13 นะครับ ส่วน 2 นี่มี 25 แล้วก็ 28 นะครับผม ส่วน 3 ตัวก็ 125 นะครับผมเนาะ พี่น้อง แต่รอลุ้นกันนะครับพี่น้องนะครับผม ว่า แนวทางสูตรนี้สิมาบ่นะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้า 2 นอยนะครับเนาะ นอยพิเศษกับนอย ไอ้ VIP นะครับ แต่อย่างที่บ่หลองบอกนะครับ กะถ้าบ่ทันนอย พิเศษนะครับ กะเน้นไปปกติกับ VIP นะครับเนาะ เพราะบ่หลองก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับ กะลงช้าจักหน่อยนึงนะครับเนาะ บ่หลองก็เพิ่งตื่นนอนนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะ ครับผม กะก่อนออกไปนะครับ กะบ่หลองก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับผมเนาะ ครับผม กะขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ